Hello everyone เราอยู่ที่ OSAKA แล้ว และเราก็กำลังขับรถไปเกียวโตกันนะคะทุกคน ข้ามช็อตมาอยู่บนรถกันเลยทีเดียว กำลังมุ่งหน้าไป อิเนะนะคะหมู่บ้านอิเนะที่เกียวโต ไปกัน
จากสนามบินคันไซไปอิเนะระยะทาง 212 กิโลเมตร ใช้เวลาประมาณเกือบ 3 ชั่วโมงค่ะ สำหรับวิธีการเช่ารถของเรานะคะ เราเช่าผ่านทางแอป Klook ค่ะ เป็นบริการเช่ารถของโตโยต้า เราเลือกเป็นรถรุ่นเล็กสุดค่ะ ราคาไทยตอนนั้นที่เราเช่าอยู่ที่ 2,971 บาท เราเลือกรับรถที่สนามบินคันไซค่ะ แล้วก็ส่งคืนที่นัมบะเทอร์มินอล เอกสารที่ใช้ในการรับรถก็จะมีพาสปอร์ต ใบขับขี่สากล แล้วก็ voucher จากแอป Klook นะคะ ตอนรับรถเนี่ยกรอกเอกสารนิดหน่อยค่ะ ไม่ยากเลยเขาจะมีแนะนำให้เราซื้อประกันเพิ่มนะคะ แนะนำว่าให้ซื้อประกันเพิ่มอีก 500 กว่าเยนเองค่ะสำหรับใครที่ไม่ได้ส่งรถคืนที่สนามบินนะคะ จะมีค่าทางด่วนสนามบินเพิ่มเติมอีก 940 เยน แต่ถ้าส่งคืนที่สนามบินก็จะไม่มีส่วนนี้ค่ะ
เย้ หนาวมากเลยค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่อิเนะแล้วนะคะเลย ดูบรรยากาศรอบๆนะ เดี๋ยวเราเข้าไปดู เข้าไปกินกาแฟร้านนี้กัน ไปกินกัน ไปกินกัน เดี๋ยวเราไปกันต่อเลยนะคะ กลับไปที่ OSAKA ไปเช็คอินโรงแรมกัน โรงแรมที่เราพักจะมี ชา มีน้ำแล้วก็มี coffee ให้เรากดด้วย แล้วมีขนมปังด้วยนะคะ มีตู้อบแบบนี้ให้ ดีมากเลยทุกอย่างดื่มฟรีทานฟรีนะ นี่ก็เป็นโซน ล็อบบี้ของโรงแรม นั่งชิลๆสบายๆ และนี่คือห้องของเรา ฮ่าฮ่า เข้ามาก็จะเจอกระจกแบบนี้นะคะ อ่างล้างหน้าแบบนี้เลย ตรงนี้เป็น ห้องน้ำ ห้องน้ำมีอ่าง โอ้โอเคนะ น่ารักดี มินิมอล หันมาด้านซ้ายมือ ฟึบ เป็นโต๊ะเอาไว้นั่งแต่งหน้า ได้ ที่นอน ห้องน่ารักมินิมอล มินิใจ อะไรประมาณนี้แหละ ถึงที่พักเรียบร้อย แต่ว่าเดี๋ยวต้องไปขยับรถก่อนนะคะ ไปค่ะ ไป เอารถมาจอดกันที่นี่ เรากำลังจะไปหาอะไรกิน อากาศดีมากเลยนะคะ กี่องศาแล้วคะเนี่ย
ตอนนี้6
7ละ7 องศา หนาวที่สุดในชีวิตฉันละมั้ง ฉันจะตายแล้ว ฉันต้องการถุงมือ ฉันไม่มีถุงมือด้วยนะ
นี่ไง
ไปเจอที่ร้านอาหารเลยละกัน หนาว และนี่คืออาหารมื้อเย็นของเรา ได้กินแล้วจ้า หิวมากๆ
ซื้อกาแฟกินที่
Good morning
แฟมิลี่ก็ได้
เช้าวันใหม่ของวันที่2ที่โอซาก้าของเรานะคะ เรากำลังจะไป
เย็นมาก
ใช่ กี่องศานะ6อ่ะ
ตอนเนี้ย
เมื่อกี้ที่ดู
อัปเดตเลย
ว้าว อัปเดต
เจ็ดละ
หนาวมาก แต่เรากำลังจะเอารถไปคืนที่จุดคืนรถนะคะ แล้วก็ไปกินซูชิยืนกินกัน ซูชิลุงมาโอซาก้าเขาบอกว่ามาโอซาก้าต้องไปกินซูชิร้านนี้ ห้ามพลาด เรามาถึงที่ร้านซูชิยืนกินแล้ว แต่ดูคิวนะคะ หนึ่ง หัวคิวอยู่ตรงนู้น แล้วก็มีแถวนี้ใช่ไหม ตรงนู้นแถวนี้ แล้วก็อันนี้แถวที่2สุดยอด มารอดูกันว่าจะได้กินกี่โมง กินละ วาซาบิอ่ะ อร่อย กินได้เย้เรากินกันอิ่มแล้วนะคะ เป็นไงบ้างคะ รสชาติอาหารร้านลุงซูชิยืนกิน
อร่อยอร่อยดี
อร่อยดี
อร่อย
อาหารสดเนาะไม่คาว เมื่อกี้เราจ่ายไปทั้งหมดเท่าไหร่นะคะ
5,000
5,170 เยน
อิ่มกำลังดี
อิ่มกำลังดี คิวก็รอไม่นานนะ รอประมาณแบบ ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงด้วยเนาะ
ใช่
รอแป๊บเดียวเรามาถึงปราสาทโอซาก้าแล้วนะคะ ในด้านหลังเราเป็นปราสาทโอซาก้าเข้าไปดูข้างในกัน เป็นอย่างไร ทาดามาโผล่กันที่ร้านเครื่องดนตรีอยู่ที่อุเมดะนะคะ อิชิบาชินะคะนี่ เยอะมาก เราต้องช้อปปิ้ง ค่ะ ได้ของแล้ว เอามัน one ฮัลโหล มีให้นั่งมา มื้อเย็นเรามากินข้าว กันที่ ซูโดยะซุนโดยะไม่รู้ออกเสียงไง มื้อเย็นเราก็เป็นประเภทต้มๆเหมือน วันแรกเลยนะคะ วันที่สองเราก็เป็น แบบนี้ มา วันนี้เรากินราเมงของเกี๊ยวซ่าอีกแล้ว เมื่อวานเรากินปูด้ง ไปกินกัน อิ่มแล้วจ้า เดินไปหาทาโกยากิกินกันอีกดีกว่ามาแล้ว โอ้ เจาะรูระบายความร้อน เป่าหน่อย เป่าหน่อยหนึ่ง กินกันเลย หนูเลยเหรอ
ร้อนแน่
<laughs> ยังไม่เคย อมอ่ะ อ้าว Good morning สวัสดีเช้าวันใหม่ของวันที่3ของพวกเรานะคะ วันนี้ตอนนี้ กี่โมงละ 7:12 นะคะ วันนี้เราไป Universal กัน ไปเที่ยวกันเถอะ ถึงแล้ว Universal โอ้อากาศเย็นมากค่ะคุณขา อุ้ยของใครหล่น หนาวแบบ หนาวแบบหนาวหนาวตะโกนค่ะ โอ้ ไปค่ะเราเข้าไปข้างในกันเอามาข้างในแล้วนะคะตอนนี้ คนเยอะมาก ดู เราไป ร้านไหนดี ไปเดินช้อปปิ้งกัน เราได้ถุงมือมาริโอมา ถุงมือมาริโอ 2,700 เยน แล้วก็หมวกราคา 3,700 เยน กินข้าวกันก่อนกองทัพต้องเดินด้วยท้อง <laughs> ไม่ กินข้าวอ่ะ กินพิซซ่า อาหารของเราในวันนี้ กินได้ นี่คือที่แรกที่เราจะมาเล่นนะคะ เดมัสเลเยอร์ ไปกัน
ユニバーサル・スタジオ・ジャパンであの夜が現実に。
紅蓮の炎に包まれて生きる力。
ไปเลย นาฬิกาหนึ่งอัน นาฬิกาหนึ่งอัน น่ารักจัง เล่นมาริโอค่ะ ฉันเข้ามาในนี้แล้ว เรามากินบัตเตอร์เบียร์กัน ดีมากเลยอ่ะ หวานชอบ ฮัลโหล Good morning วันนี้เช้าวันที่ 4 ของพวกเรานะคะ เรากำลังเดินทางไปกินข้าวแกงกะหรี่แถวแถวโดโทบุรีนะ วันนี้ก็จะเดินเล่นอยู่แถวบ้านนี่แหละ แล้วก็หาถ่ายรูป โน่นนี่นั่นทำนู่นทำนี่กันนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปกินข้าวกัน ข้าวแกงกะหรี่ดูสิว่าจะได้กินอีกไหม ไหนมีอะไรบ้าง
มีขนม
อาหารเรามาแล้วนี่ น่าทานมาก ไปกินได้จ้า ลุย let's go กินข้าวกันเสร็จแล้ว แล้วก็ตอนนี้เราเดินมาอยู่ที่โดทงบุรีแล้ว นี่ป่ากีเกิดอยู่ตรงนี้ จริงๆอ่ะเวลามาถ่ายรูปอ่ะลงมาถ่ายตรงข้างล่างก็ได้นะ ตรงสะพานที่ไม่ใช่สะพานข้างบนอ่ะ เพราะว่าสะพานข้างบนอ่ะคนเยอะ ลงมาตรงข้างๆอะสะพานข้างล่างข้างๆตรงเนี้ย เดินมาตรงทาง ตรงนี้นะ เนี่ยใต้มุมดีๆเลยนะ ยืนตรงนี้ได้เลยเห็นปะ แต่ว่าคนเขาชอบถ่ายเฉยๆกันก็ได้ ไปกันต่อดีกว่า บ๊ายบาย ไปหากาแฟกินกัน วันนี้เป็นวันที่หิมะตกด้วยนะ เพราะว่าอากาศค่อนข้างเย็นเนาะ แล้วก็มี หิมะโปรยปลายเบาๆ <laughs> ดีมากเลยนะ มันดีมากค่ะ
นี่ ของเราเป็น Hot Mocha and Ice Americano แล้วก็มันชื่อว่าอะไรนะลืมมันเนี่ย เราชอบมาก เขาใส่อะไรให้ก็ไม่รู้ว่าอันนี้
คาราเมลวะ
วิปครีม อืม
ได้นะ
ดี
ชิมเลย โอเคเลย เมล็ดคั่วอ่อน ไลท์ไลท์
โอ้โหอ่อนจัดอะ
ไลท์เลย
คั่วแบบอ่อนอ่อน โหมอคค่าดีเลยอะ
ชิมเลย
ดีเลย อ่ะ ดีมาก
ดี
อร่อย ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านไดฟุกุสตรอเบอรี่ลูกยักษ์นะคะ ร้านอะไรนะ ชื่อร้านอะไรนะคะ คาจิสึ โนฮัน โนฮันะ อันนี้ น้ำดื่ม เครื่องดื่มได้ฟรีนะคะ เขาให้เราอ่ะเขียนรีวิวร้านใน Google Map แล้วก็จะได้เครื่องดื่มฟรี1แก้ว สามารถเลือกได้มี3เครื่องดื่มให้เลือก และนี่คือ เป็นน้องสตรอเบอรี่อันนี้ กับน้องสตรอเบอรี่ลูกยักษ์ ก็ มี แล้วก็น้องลูกนี้ ลูกนี้จะเล็กกว่า อันนี้เป็นสตรอเบอรี่ ลูกนี้จะเป็นมัทฉะข้างในด้วย อันนี้เป็นสตรอเบอรี่เพียวๆ อันน้ำอันนี้เป็น White Peach Mix ชิมสิ ขอชิมก่อนนะ ดีนะ สดชื่นดี เดี๋ยวเราใช้เชือกอันนี้นะคะ ตัดโมจิ เดี๋ยวให้พี่ยิ้มตัด ชึบ ไปดูกัน
ยังไงอ่ะ เรื่องอร่อยจริงนะสมคำล่ำลือนะ
อ่ะ สมคำล่ำลือไหม ชิม เป็นไง อร่อยอ่ะ อร่อยสมคำล่ำลือนะคะ
อร่อยไม่เหมือนเจ้าอื่น
อืมอร่อย
อร่อยเลย
เหมือน แป้งเขาอร่อยเนาะ นี่ มัทฉะกินเป็นลูกไปเลย กินไม่ได้ ใหญ่เกิน มัทฉะเข้มข้น มีความขมๆ กับแป้งนุ่มๆสตรอเบอรี่เปรี้ยวๆหวานๆลงตัว เดี๋ยวเรามาลองกินสตรอเบอรี่อันนี้บ้าง มันแข็งปากเลยอะ ฟังเสียงดิ น้ำตาลมันติดฟันจริงๆด้วยอะ ติดแบบจริงจังด้วยนะติดแบบ นั่นเลยอะ อาจจะต้องแบบอมๆมาปะ ใช่ปะ
ฮะ
หนูต้องอมๆอะ
ไม่รู้เหรอ
ติดฟันอะ
ติดเลยอะ
เย้ เรากำลังจะไปหาของกินตอนเย็นกันนะคะ ว่าจะไปร้านร้านหนึ่ง ดูสิว่าจะมีอะไรให้กินบ้าง ตอนนี้อยู่แถว นัมบะ กำลังเดินไปร้านซูชิ ไปกัน ร้านนี้เลย ไปชิมสิ เข้ามาในร้านแล้ว ร้านเขาก็จะเป็นเมนูภาษาญี่ปุ่น แต่เขาจะมี QR code ให้เราสแกนสำหรับเป็นภาษาอังกฤษด้วยนะคะ ราคาก็ เราว่าราคาไม่แรง แต่เดี๋ยวดูว่าหน้าตาอาหารเป็นอย่างไร เรามารับชมกันนะคะ นี่ค่ะ อาหาร ซูชิหน้าล้นก็ล้นจริงนะ ดูดิ ชิ้นใหญ่ๆทั้งนั้นเลยอะ รออีกอย่างหนึ่ง มาเพิ่มมาเพิ่ม ลุย
ไอโย
อโย ชิมสิสดแค่ไหนอะ
วาซาบิก่อน
งำ เป็นไง สดไหม ใช้ได้ อิน เมื่อกี้เป็นไงบ้างคะร้านซูชิคุณลุงคนเมื่อกี้
คุ้มเลย
ก็ราคาไม่แพงเนาะ
คุ้มใช่ราคาไม่แพง
เช็คบิลมาเมื่อกี้ทั้งหมด 4,630 เยน ดีถูกด้วย ใครที่ชอบกินซูชิก็มาลองได้เลยนะคะ ไปกันต่อ เดี๋ยวไปหาของกินแถวโดโทงบุรีต่อ ฮ่าฮ่าเรามาแวะเล่นอันนี้กันดีกว่า
ห้ามแชร์นะ
ไม่แชร์ให้ได้รักกินคนเดียวเลย ไป อุ้ยนิดเดียวเอง
นะ
เออเฉียด ไม่โดนอ่ะไอ้เนี่ยมันเฉียดไปข้างๆอะ เหลือ3ลูกแล้วนะ
เอาไหนสองฟ้านะเออ
ดอกฟ้าดอกฟ้าค่ะ เอ้ยเขาได้แล้ว เย้
เป็นไงล่ะไงล่ะ
เราได้อันนี้มา กล่องฟ้าอุ้ยใส่ถุงมือด้วยอ่ะ เปิดเลย นี่เราได้ดีมาก อะไรก็ไม่รู้
18บวกเลยนะ18บวก
อยากรู้เหรอเรามากดตู้18บวก นี่คนนี้เขาอยากดู ดูซิได้อะไรวะ แกะเลย <laughs> กุญแจนม <laughs> แกะดูซิ อะไรอ่ะ
น่าจะขนมป่ะ
โห
อะไรก็ไม่รู้เป็นเม็ด
นี่ ลูกอมเหรอ ลูกอม500 เยน ได้สนุกแล้วเนาะ <laughs> ไปกันต่อค่ะต้องกินต่อ ใช่ นี่กัน กินขนมกันไอ้ขนมอันนี้ ขนมอันนี้ ค่ะ อยากเหรียญแล้วก็กด แล้วก็รับได้ แล้วนะ
ชีสยืดชีสยืด
มันก็แบบ รสชาติแบบเค็มๆอ่ะ
อืม
แป้งเหมือนอะไรอ่ะ
พอนเค้กป่ะ
เออใช่แป้งเหมือนผัดเค็ม สำหรับวันนี้วันที่4ของเรา ก็ลากันไปเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวดูกันว่าพรุ่งนี้เราไปเที่ยวไหนบ้าง ตามกันไปเลยจ้า